สวัสดีค่ะ จับข่าวคุยกับยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์นะคะ เราพบกันที่นี่สถานีโทรทัศน์สุวรรณภูมิค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 3 ทุ่มครึ่งจนถึง 4 ทุ่มนะคะ ไม่ดึกเกินไปนะคะ ยังเจอกันอยู่นะคะคุณผู้ชมคะเมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะครม.เศรษฐาหนึ่งได้เริ่มทำงานอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ และแน่นอนค่ะก็มีนโยบายต่างๆแถลงออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เศรษฐกิจนะคะ เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ เดี๋ยวขอเวลาไปทำการบ้านกันก่อน เดี๋ยวอีกสักไม่เกินเดือนเนี่ยก็คงจะทราบที่มาที่ไปของเงินนะคะ แล้วก็เรื่องของการลดค่าครองชีพ ไม่ว่าจะเป็นลดค่าน้ำมัน ลดค่าไฟต่างๆ โดยไปลด ราคาสรรพสามิตอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ก็มีหลายนโยบายที่ออกมาทำให้ฮือฮากันพอสมควร แต่ว่าหนึ่งในนั้นมีความสำคัญมากๆกับการหารายได้เข้ากระเป๋าสตางค์ของประเทศค่ะคุณผู้ชม เพราะที่ผ่านมามีปัญหามากเลยนะคะนี่ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ เราได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ตอนนี้เหมือนจะดีขึ้นกลับมาฟื้นฟูกันได้เนี่ยนะคะ แต่ก็ติดล็อกปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเรื่องของวีซ่านะคะ ที่มันยุ่งยากใช้เวลานาน 40 กว่าวันนู่นนี่นั่นนะคะ ล่าสุดเนี่ยนะคะหนึ่งในนโยบายที่รัฐบาลพยายามทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยมันลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ก็คือการฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน แล้วก็คาซัคสถานนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายนะของ นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามายังประเทศไทยของเรานะคะ ก่อนหน้านี้มีปัญหาเยอะค่ะว่า นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยไม่ค่อยชอบความ ไม่สะดวกนะคะ คือถ้าเกิดว่ารอวีซ่านานๆ หรือว่าต้อง ใช้เวลาประมาณ 40 กว่าวันเนี่ยนะคะ เขาก็จะไม่ไปเที่ยว เขาก็จะไม่มาเที่ยวบ้านเรา ก็จะไปที่ยุโรปไปที่ไหนไปนะคะ แต่พอมีฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยมันเกิดผลกระทบด้านดีอย่างไรนะคะ และมันส่งผลให้รายได้ของเราเนี่ยมากขึ้นตามเป้าด้วยหรือไม่ เดี๋ยววันนี้จะมาวิเคราะห์กันค่ะกับดร.อดิษฐ์ ชัยรัตนานนท์นะคะ ท่านเป็นเลขาธิการสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวหรือแอตตาค่ะ อาจารย์อดิษฐ์คะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะ เอาสถานการณ์ล่าสุดก่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในบ้านเรานี่ยังขาดหรือว่ายังไม่ถึงเป้ามากน้อยแค่ไหนยังไงคะ สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างคะ
ถึงณเดือนสิงหาเนี่ยนะครับ ก็เฉพาะนักเที่ยวจีนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก2ล้านกว่าคน2ล้านคนเศษนะครับ ซึ่งเป้าหมายเราปีนี้เนี่ยขั้นต่ำคือ5ล้าน
5 ล้าน
แต่หากเราไม่มีมาตรการเข้ามากระตุ้นเนี่ยโอกาสที่จะถึง5ล้านเนี่ยนะครับ ดูแล้วโอกาสเป็นไปได้ยากมากนะครับ เพราะนั้นก็เลยต้องมีการให้กระตุ้นด้วยการที่ต้อง ออกมาตรการบางอย่างที่เพิ่มอำนวยความสะดวกแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเที่ยวนะครับ เพื่อจะทำให้นักเที่ยวจีนกลับมาแล้วสามารถดีดกลับไปในช่วง
ค่ะ ค่ะ
3 เดือนสุดท้ายนี่นะครับก็ทำอย่างไรให้กลับมาให้ได้ถึง5 ล้านนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องบูสต์ให้เดือนหนึ่งประมาณสัก800,000 คนขึ้นไปนะครับ 800,000 ถึง 900,000 คนต่อเดือนครับ
ค่ะแล้วการที่รัฐบาลมีนโยบายฟรีวีซ่าโอ้โหสะดวกรวดเร็วนะคะแถลงออกมาแล้วถือว่าเป็นผลดีเลยไหมคะมันจะทำให้เกิดผลดีเร็วช้ายังไงคะอาจารย์อดิษฐ์คะ
ผมเรียนอย่างนี้ครับอย่างแรกนะครับก็คือจากงานวิจัย ของทางจีนเมื่อมีการประกาศมาต้นปีนะครับว่าปัจจัยในการที่คนจีนจะตัดสินใจเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยนะครับปัจจัยหลักเลยเงื่อนไขแรกเป็น 47% นะครับก็เรื่องเงื่อนไขของ การที่ได้การรับการยกเว้นวีซ่าหรือว่ามีความสะดวกในการที่ต้องเดินทางโดยที่ไม่ต้องใช้วีซ่านี่ถือเป็นปัจจัยหลักที่มีผลงานวิจัยอยู่นะครับประเด็นที่2 เนี่ย
70% ค่ะ
หลังประเด็นที่2ก็คือหลังจากที่เราเริ่มเข้ามาใช้มาตรการ วีซ่า นะครับดำเนินการ e-visa แล้วก็เพิ่มขั้นตอนและมาตรการในการที่จะต้องดำเนินการ เรื่องเอกสารตั้งแต่วันที่8พฤษภาคมนะครับก็ทำให้ตัวเลข
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะยังอยู่ไหมคะ สักครู่นะคะเสียงขาดขาดหายหายไปนะคะเดี๋ยวขอเรียกสายอาจารย์อดิษฐ์อีกครั้งหนึ่ง นะคะ ดร.อดิษฐ์ชัยรัตนานนท์นะคะเลขาธิการสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวหรือแอตตานะคะอาจารย์เล่าที่มาก่อน มีการทำวิจัยแล้วนะคะว่า 70% ค่ะของนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยนะคะพอติดเรื่องของวีซ่าเนี่ยนะคะเขาจะตัดสินใจไม่เดินทางไปไหนเลยนะคะเพราะว่ามันไม่สะดวกนะคะก็จะเลือกประเทศที่สะดวกในการที่เข้าประเทศไม่ต้องมีวีซ่าคือพูดง่ายๆนะคะ 70% น่ะใช้หลักนี้ในการคิดก่อนว่าจะเข้ามาหรือไม่อาจารย์คะขอเรียกสายอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์อดิษฐ์คะต่อเลยค่ะ
ครับ ครับ
70% นะคะเขาไม่ต้องการใช้วีซ่า
ครับทีนี้ ประเด็นต่อมาก็คือเราพอเราเริ่มมาตรการตั้งแต่วันที่
ค่ะ
8 พฤษภานะครับที่จะต้องดำเนินการในการเพิ่มขั้นตอนคัดกรองใช้เอกสารนะครับซึ่งมีความซับซ้อนและยุ่งยากพอสมควรก็ทำให้ตัวเลขนักเที่ยวเรามันไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับเพราะฉะนั้นการยกเว้นวีซ่าก็ถือว่าเป็นตัวที่จะเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะทำให้เกิดดีมานด์ขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็น ถือว่ามีความชัดเจนประเด็นต่อมาก็คือว่าสัดส่วนของนักเที่ยวจีนที่มีมาในประเทศไทยปี 2019 เนี่ยนะครับเรามีนักเที่ยวจีนเข้ามาเมืองไทยประมาณสัก10 ล้านคนจากคนจีนเดินทางไปทั่วโลกเนี่ย155 ล้านคนนั่นหมายถึงเรามีสัดส่วนประมาณสัก 6.4% แต่ครึ่งปีแรกของปีนี้นะครับตัวเลขของนักเที่ยวเราเนี่ยได้
ค่ะ
market share มาแค่ 3.29% เพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงว่าเรายังมีแกลบอยู่หากเรามีการอำนวยความสะดวกแล้วสร้างมาตรการสร้างแรงจูงใจนะครับให้มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการที่ยกเว้นวีซ่า ก็จะทำให้มันเกิดแรงกระชากกลับมานะครับ
ค่ะ อาก็คือทำให้ตัดสินใจแบบเร็วขึ้นนะคะที่จะมาเที่ยวประเทศไทยอะถือว่าอาจจะเป็นกระดุมเม็ดแรกๆนะคะในการต้อนไม่ใช่ต้อนสิก็คือในการเชื้อเชิญให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยทีนี้อาจารย์คะมันมีต่อคือเราไม่ได้ต้องการให้เขาเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเฉยๆนะแต่เราต้องการให้เขาใช้เงินด้วยอะค่ะมันมีมาตรการอะไรยังไงที่แอตต้าอยากจะเสนอรัฐบาลว่าเฮ้ยพฤติกรรมการใช้เงินคุณน่ะมันก็สำคัญนะเพราะว่าเราต้องการให้คุณเข้ามาเพื่อเราจะได้เงินจากกระเป๋าคุณอาจารย์มองยังไงคะ
ใช่ครับ ครับ การยกเว้นวีซ่านะครับมันก็หนึ่งเนี่ยเราก็ถือว่าเราดึงเขาเข้ามาแน่นอนพอเข้ามาแล้วก็ต้องมีการใช้จ่ายในประเทศเราอย่างแน่นอนนะครับ
อืม
จากอัตราเฉลี่ยหรือว่าค่าใช้จ่ายที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่ากระทรวงท่องเที่ยวและกีฬามีการ เก็บไว้เก็บตัวเลขอยู่ spending ก็ตกหัวละ 50,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีตัวเลขนักท่องเที่ยวเข้ามามากเท่าไหร่จากการที่เราแอบสอบในเรื่องค่าวีซ่าอย่างไรความคุ้มค่ามันก็ย่อมมีมากอยู่แล้วนะครับเรายกตัวอย่างง่ายๆเหมือนกับที่
อืม อ๋อ
เราเคยไปญี่ปุ่นปีละ 400,000 คนหลังจากที่ญี่ปุ่นยกเว้นวีซ่าให้กับประเทศไทยนะครับซึ่งค่าวีซ่าตกประมาณ 2,000 กว่าบาทในอดีตพอหลังจากยกเว้นไปตอนนี้คนไทยเข้าญี่ปุ่นปีละเป็นล้านคน
อืม ใช่
ทั้งที่ก็ยังมีปัญหาเช่นกันว่าก็มีคนไทยบางส่วนนะครับที่เข้าไปแล้วก็หนีหลบหนีเข้าเมืองหรือไปทำงานต่อแต่นั้นเขาก็ถือว่ามันเป็น
เออ
ส่วนที่ได้แล้วก็คุ้มค่ากับความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นก็คือมาตรการเหล่านี้มันก็ถือว่าก็สามารถที่แอบสอบแล้วก็หามาตรการที่เข้ามาที่จะดำเนินการในการแก้ไขต่อไปนะครับก็แยกกันกับในส่วนได้และส่วนเสียครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะอะส่วนได้เดี๋ยวเราพูดถึงส่วนได้กันก่อนนะคะอะพอเข้ามาเสร็จทีนี้เรามีการส่งเสริมเรื่องของพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยของนักท่องเที่ยวเหมือนกับมีแคมเปญหรืออะไรเพื่อที่จะทำให้พอเขาเข้ามาในประเทศไทยแล้วเขาเหมือนกับใช้จ่ายอย่างสนุกมืออะไรอย่างเงี้ยคือประชาชนได้รายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับผมก็ว่าการที่เรายกเว้นวีซ่าอย่างเดียวมันยังไม่พอนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเรามียกเว้นวีซ่าแต่ว่าจำนวนเที่ยวบินมันไม่เพิ่มรองรับเพื่อนำคนเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่เกิดผลนะครับ
อืม ค่ะ
อย่างที่ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับวีซ่าคือตัวกุญแจเนาะเมื่อเราไขกุญแจบ้านออกแล้วมันจะต้องมีสายพานลำเลียงคนเข้ามานั่นคือเที่ยวบินเพราะฉะนั้นเราต้องมีมาตรการในการเพิ่มเที่ยวบินนะครับโดยการให้
อืม ใช่
incentive กับสายการบินหรือว่ามีมาตรการใดๆที่จะทำให้
อืม
เที่ยวบินนั้นเพิ่มเพื่อนำคนเข้ามาซึ่งปัจจุบันเนี่ยสายการบินจีนระหว่างประเทศเพิ่งรีซูมกลับมาแค่ 44% เพราะนั้นเราจะทำให้กลับมาในภาวะปกติก็จะต้องมีการมาตรการในการสร้าง
อืม
incentive เพิ่มเที่ยวบินนะครับหลังจากเข้ามาแล้วนะครับก็ทางฝ่ายที่เป็นผู้ประกอบการโรงแรมก็ดีนะครับที่พักแหล่งท่องเที่ยวก็คงจะต้องมาร่วมกันดูว่าเราจะออกแพ็กเกจออกแคมเปญอะไรในการดึงดูดและที่สำคัญก็คือว่านักท่องเที่ยวจีนก็ถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพในการซื้อ
อืม
นอกจากที่จะใช้จ่ายส่วนตัวแล้วก็ยังเป็นนักช้อปปิ้งที่ซื้อของกลับบ้านโดยเฉพาะของกินของใช้ในประเทศก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมมากสำหรับนักท่องเที่ยวจีนนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้แหละครับคือสิ่งที่มันจะตามขึ้นมาแล้วก็ก่อให้เกิดเศรษฐกิจนะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศครับ
อืม อืมค่ะเห็นว่าตุลาคมนี้เนี่ยเป็นวันชาติจีนเนอะเขาหยุดยาวกัน ตุลาคมนี้ก็เดือนหน้าเองตอนนี้เนี่ยทางธุรกิจท่องเที่ยวไทยของเรามีความพร้อมในการรับกับนักท่องเที่ยวที่อาจจะหลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมากหลังจากที่เราฟรีวีซ่าแล้วตอนนี้เราพร้อมหรือยังคะ ทาง
ช่วงเดือนตุลาเนี่ยนะครับผมคิดว่าก็ตอนนี้เราก็มีความพร้อมในระดับหนึ่งแล้วครับเพราะว่าตัวเลขของนักท่องเที่ยวมันจะไม่ได้โตขึ้นมาฉับพลันมันต้องใช้เวลานิดนึงเพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะเวลานี้เราก็ยังมีความสามารถในการรองรับอยู่แล้วครับไม่มีปัญหาครับ
ไทยธุรกิจ อืม อืม ค่ะ ค่ะเราจะฉวยโอกาสจากช่วงเดือนตุลาที่เป็นวันหยุดยาวเนี่ยให้คนจีนเข้ามาเที่ยวนอกเหนือจากเอาฟรีวีซ่าแล้วมันจะมีปัจจัยอื่นได้อีกไหมคะอืม
ที่สำคัญคือตอนนี้ที่มันเป็นปัญหาก็คือในเรื่องของภาพลักษณ์ที่มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอาชญากรรมนะครับ
อา อืมค่ะเกี่ยวกับเรื่องของความไม่ปลอดภัยใช่ไหมคะ อา อาจารย์คะมีความกังวลไหมคะอย่างเรื่องของการที่พอนักท่องเที่ยว
แก้ไขในประเด็นนี้ครับ
ค่ะค่ะ มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆ แล้วมันอาจจะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่อาจจะมาทำธุรกิจสีเทาอย่างที่เราเห็นเป็นข่าวอะไรอย่างงี้อาจารย์อยากจะให้มีมาตรการอะไรควบคู่ไปด้วยไหมคะ อืม
คือเราก็ นำเสนอรัฐบาลนะครับว่าประเด็นหลักเลยก็ตอนนี้ก็คงจะต้องให้ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐานะครับนำผู้บริหารประเทศแล้วก็ผู้บริหารในภาคท่องเที่ยวนะครับไปเยือนจีนสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและสร้างความสัมพันธ์อันดีกับ
อืม
ประเทศจีนแล้วก็ขอให้ทางการจีนช่วยดูแลในส่วนนี้นะครับในการที่ในบนโซเชียลของจีนยังมีเรื่อง fake news แล้วก็ยังมีการโจมตีในเรื่องภาพลักษณ์ที่ดูไม่ดีกับประเทศไทยจะดูว่าทำอย่างไรให้มันลดสิ่งเหล่านี้ลงและที่สำคัญก็คือหนังเรื่อง No War Best ที่มัน เกิดปัญหาที่มันพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอาชญากรรม ในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยนะครับมัน
อืม
มีผลค่อนข้างมากเพราะว่าจากการฉายไป1เดือนนะครับตั้งแต่วันที่8สิงหาคมปรากฏว่ามีคนดูถึง ยอดขายบัตรเนี่ยได้ถึง 3,700 ล้านหยวนเพราะนั้น
อืม
เราเคยได้อานิสงส์จากเรื่องLost in Thailand เราอาจจะต้องมาเสีย อานิสงส์เหล่านี้ไปจากหนังเรื่องนี้แหละครับอันนี้คือประเด็นสำคัญที่เราจะต้อง มาดูแลกันครับ
อืมค่ะค่ะตอนนี้เท่าที่ได้มีการพูดคุยกับสมาชิกสมาคมธุรกิจไทยท่องเที่ยวของเราแล้วเนี่ยนะคะ ผู้ประกอบการเขาอยากจะได้นโยบายอะไรเพิ่มเติมจากทางรัฐบาลเพื่อที่จะมาช่วยสนับสนุนเขาไหมคะผู้ประกอบการเขา
ก็คือ
ซาวเสียงยังไงบ้าง
นโยบายในการส่งเสริมให้ ผู้ประกอบการได้ไปทำตลาดในต่างประเทศนะครับงบประมาณในการส่งเสริมให้เราออกไปทำตลาดก็ดีหรือแม้กระทั่งมาตรการ
อ๋อ
ในการสนับสนุนในเชิงการตลาดให้ผู้ประกอบการนั้น ได้มีเครื่องมือในการทำงานมากขึ้นมีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของแรงงานที่ยังเป็นประเด็นอยู่ก็อยากจะให้มีการสนับสนุนแล้วก็ดึงแรงงานกลับเข้ามาในระบบให้มากขึ้นเพื่อรองรับ
อืม
กับแรงงานที่มันขาดหายไปนะครับในช่วงของโควิดครับ
อืมแบบนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวนะคะก็อาจจะต้อง ทำงานหนักด้วยเหมือนกันนะช่วงปลายปีนี้เพราะเป็นช่วงที่เรากำลังจะ
ใช่ครับ
รับนักท่องเที่ยวนะคะเอามาปีใหม่บ้านเราพอดีเลยนะคะสรุปผลดีผลเสียค่ะอาจารย์คะสรุปปิดท้ายกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะคะผลดีจะทำให้เกิดอะไรและผลเสียที่ควรจะ ระมัดระวังหรือว่าหามาตรการรองรับค่ะอาจารย์ อืม
ประเด็นก็คือผลดีก็คือเราย่อมมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการมุมของ
ค่ะ
เกิดการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจนะครับแต่สิ่งที่เราต้องระวังและต้องบริหารจัดการคือหนึ่งก็คือ แหล่งท่องเที่ยวอย่าทำให้เกิดการกระจุกตัวของนักท่องเที่ยวนะครับเราก็ต้องทำอย่างไรให้นักท่องเที่ยวมีการกระจายตัวนะครับเราก็ต้องดูแลอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมควบคู่กันไปนะครับอันนี้เป็นประเด็นแรกประเด็นที่สองก็คือการป้องกันบุคคลที่เราไม่พึงปรารถนาหรือเป็นบุคคลที่ไม่พึงประสงค์ที่จะอาจจะทำให้เกิดภาพลบหรือเสียหายต่อสังคมไทยอันนี้ก็จะต้องมีมาตรการออกมาคอยคัดกรองเหมือนกับที่
อืม อืม
ประเทศต่างๆที่เขายกเว้นวีซ่ากันเขาก็ต้องมีหน่วยงานความมั่นคงก็เป็นคนที่ทำงานเบื้องหลังในการคัดกรองคนเช่นกันครับต้องทำสองอย่างควบคู่กันไปครับ
อืม ค่ะนี่นะคะมันก็ต้องมีทั้งรุกแล้วก็รับมือกันด้วยนะคะเบื้องต้นนะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะข้อมูลจากดร.อดิษฐ์
ใช่ครับ
ชัยรัตนานนท์นะคะเลขาธิการสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวหรือแอตตาค่ะให้ข้อมูลของเราวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะอาจารย์คะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะแน่นอนนะคะทุกๆนโยบายค่ะล้วนแต่มีข้อดีและข้อควรระวังด้วยกันทั้งนั้นเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายของจับข่าวคุยค่ะ นโยบายฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวจีนนะคะคุณผู้ชมคะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่จะทำให้เม็ดเงินนะคะจากนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเข้ามายังประเทศไทยซึ่งนักท่องเที่ยวจีนเป็นเป้าหมายหลักเลยนะคะเนื่องจากเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อค่อนข้างเยอะนะคะแล้วเหมือนกับเขาก็ รักประเทศไทยในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเนี่ยนะคะคนจีนเนี่ยนะคะเราจะเห็นเขามีความสุขมากๆเวลาเดินทางมาประเทศไทยเนี่ยนะคะก็จะทำให้เห็นวัฒนธรรมของเขาไปอีกแบบหนึ่งนะคะทีนี้มาดูความสำคัญของฟรีวีซ่าก่อนค่ะว่ามันสำคัญอย่างไร คือถ้าเป็นนักเดินทางเนี่ยที่ชอบไปท่องเที่ยวยังประเทศต่างๆเนี่ยนะคะถ้าปลายทางมีฟรีวีซ่าแล้วเนี่ยนะเขาถือว่าเป็นสวรรค์เลยนะคะเพราะมันอำนวยความสะดวกได้มากมายเลยอะแล้วก็ทำให้การตัดสินใจไปเที่ยวในประเทศนั้นๆเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ เว็บไซต์ Traveloka เนี่ยมีการอธิบายความหมายคำว่าฟรีวีซ่าคือคำที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเอาไว้ใช้เรียกการเดินทางไปเที่ยวประเทศต่างๆโดยผู้ที่ถือพาสปอร์ตไทยประเภทบุคคลธรรมดาสามารถเดินทางท่องเที่ยวแบบไม่จำเป็นต้องใช้วีซ่าแค่เตรียมพาสปอร์ตจองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมเท่านี้เดินทางท่องเที่ยวเข้าไปได้เลยนะคะก็เลยทำให้ประเทศที่เปิดฟรีวีซ่าเนี่ยกลายเป็นจุดหมายปลายทางและก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะไม่ต้องทำเอกสารขอวีซ่าไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะมันก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีก็จะดึงดูดนะคะนักท่องเที่ยวทีนี้ สำหรับมาตรการฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวจีนที่รัฐบาลเตรียมประกาศใช้นั้นเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่คะ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนนี้นะคะจนถึงกุมภาพันธ์ปี 2567 นะคะเป็นระยะเวลา 5 เดือนเลยค่ะซึ่งถือว่าเป็น 5 เดือนของช่วง High Season แล้วก็ยังรวมถึงเทศกาลตรุษจีนอย่างที่บอกนะคะในช่วงต้นปี 2567 อีกด้วยนะคะทีนี้มากันเยอะๆแบบนี้คนไทยชอบไหมชอบแน่นอนนะคะแต่ถามเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวมันก็ต้องมีเหมือนกันค่ะด้านสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าสตม.เนี่ยนะคะก็เตรียมเรื่องการดูแลรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาตามด่านตรวจต่างๆนะคะโดยเฉพาะด่านตรวจของสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งตอนนี้มีการซักซ้อมเตรียมความพร้อมกันแล้วนะคะถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาในเวลาเร่งด่วนเนี่ยนะจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาตรการฟรีวีซ่าเนี่ยนะคะแล้วเดินทางเข้ามาพร้อมกันเนี่ย เราจะดูแลเขายังไงมันจะกระจุกตัวเป็นคอขวดไหมพนักงานเรา มีมากพอไหมในการให้บริการอย่างเงี้ยเขาจะต้องรอนานไหมนะคะก็มีการคาดการณ์เลยค่ะว่าฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวจีนของรัฐบาลเนี่ยน่าจะทำให้จีนเนี่ย นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยนะคะเดินทางเข้ามายังไทยประมาณสัก 500,000 ถึง 700,000 คนนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการติดตามนะมีการติดตามนักท่องเที่ยวฟรีวีซ่าชาวจีนรวมถึงนักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นๆที่เดินทางเข้ามาในช่วงเดียวกันนะคะโดยจะมีการพัฒนาแอปพลิเคชันค่ะร่วมกับบริษัทเอกชนนะคะเพื่อใช้ลงทะเบียนแจ้งที่พักของชาวต่างชาติผ่านทางโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตนะคะช่วยลดขั้นตอนต่างๆให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีระบบตรวจสอบข้อมูลด้วย AI นะคะแล้วก็ตอบกลับการรับข้อมูลของนักท่องเที่ยวภายใน 1-3 วันซึ่งระบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเปิดใช้บริการตั้งแต่วันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะคะมาดูด้านของผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะหรือว่าททท.ค่ะนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ค่ะท่านเป็นผู้ว่าการททท.นี่นะคะ ท่านก็บอกว่ามาตรการฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวของรัฐบาลเนี่ยนะคะจะทำให้มีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามา 500,000 ถึง 700,000 คนจำนวนที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นนะคะทำให้ การเดินทางมาเที่ยวไทยในปี 2566 เนี่ย ถ้ารวมกับที่มาแล้วเนี่ยนะก็เป็นตัวเลขถึง 4.2 ล้านคนเลยทีเดียวนะคะก็ใกล้เคียงกับเป้าหมายค่ะเพราะว่าเป้าหมายเนี่ยเราตั้งใจว่า นักท่องเที่ยวจีนต้องเดินทางเข้ามาอีก 5 ล้านคนนะคือเป้าหมายคือ 5 ล้านแต่ถ้าเกิดว่า 3 เดือนสุดท้ายของไตรมาสเนี่ยปลายไตรมาสเนี่ยปลายปีเนี้ยมาอีกประมาณเกือบล้านคนเนี่ยนะคะก็ถือว่า เกือบจะเข้าเป้าแล้วนะคะทีนี้แน่นอนค่ะตัวเลขมา 4-5 ล้านคนแบบนี้ รายได้ที่เราจะได้จากกระเป๋าตังค์นักท่องเที่ยวจีนก็น่าจะฟื้นฟูการท่องเที่ยวแล้วก็ภาคเศรษฐกิจของไทยซึ่งถือว่าเป็นกลไกสำคัญเป็นฟันเฟืองสำคัญเลยนะคะที่จะขับเคลื่อนธุรกิจ นะขับเคลื่อนเศรษฐกิจรายได้ของประชาชนตัวเล็กตัวน้อยต่างๆนะคะ แล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าประเทศไทยในช่วง 8 เดือนแรกนะเดี๋ยวเรามานับกันก่อนเอา 8 เดือนแรกที่ผ่านมาเนี่ย 1 มกราคมถึง 27 สิงหาที่ผ่านมานี่นะคะก็มากันประมาณ 17 ล้านกว่าคนนะมีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาแล้ว 2 ล้านกว่าคนนะคะเป็นอันดับ 2 รองจากมาเลเซียนะคะอันนี้เป็นข้อมูลจากททท.ก็ตรงกับที่ดร.อดิษฐ์ ชัยรัตนานนท์เลขาธิการสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวหรือแอตตาที่ได้ให้สัมภาษณ์กับเราไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ตัวเลขแล้วว่าเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนเนี่ย 2,180,000 กว่าคนนะคะ ดังนั้นขอเก็บตัวเลขช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้อีกสักล้าน 2 ล้านน่ะอาจจะถึงไหมเขาตั้งเป้าว่า 500,000 ถึง 700,000 นะคะก็ต้องติดตามกันนะคะส่วนเรื่องความปลอดภัยอันนี้ก็สำคัญด้านตำรวจบ้างค่ะ อย่างตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่จังหวัดนนทบุรีเองเนี่ยนะคะก็มีการกล่าวถึงความพร้อมในการรองรับนโยบายฟรีวีซ่าของจีนนะคะจากรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยนะคะก็คาดว่าเริ่มนะคะปลายเดือนกันยายนนี้นะคะว่าเดินทางไปพบกับทางการจีนแล้วค่ะเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องอะไรรู้ไหมอันนี้คือความปลอดภัยหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องแก๊ง call center และการเดินทางเข้ามาประเทศไทยแบบผิดกฎหมายนะคะอันนี้ต้องแยกปลาออกจากน้ำให้ได้อันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราไม่ต้องการแต่มันก็อาจจะแฝงเข้ามาอันนี้ก็มีการประสานความร่วมมือเกี่ยวกับฟรีวีซ่าของนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะมีการนำนโยบายมาใช้ยืนยันว่าถ้ามีการนำนโยบายนี้มาใช้จริงเนี่ยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็จะมีความพร้อมในการดูแลนักท่องเที่ยวฟรีวีซ่าด้วยเหมือนกันทั้งหมดของจับข่าวคุยในค่ำคืนวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่ 3 ทุ่มครึ่งนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วทีมงานและยุ้ยปิยฉัตรสวัสดีค่ะ